เจ้าด่าง หมาพันทางที่กำลังจะถูกเจ้าของทิ้ง เพราะนิสัยเสียชอบขุดดินทำลายศาลพระภูมิทุกคืน แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้ดินนั้นน่าสยองขวัญเกินกว่าใครจะคาดคิด ทุกคืน เจ้าด่างจะใช้เท้าตะกุยดินใต้ฐานศาลพระภูมิอย่างบ้าคลั่งจนเป็นรูโหว่ เจ้าของบ้านโมโหสุดขีดที่เห็นศาลศักดิ์สิทธิ์พังพินาศ จนตัดสินใจว่าจะเอามันไปปล่อยวัดให้พ้นภาระในเช้าวันรุ่งขึ้น กลางดึกคืนสุดท้าย ขณะที่เจ้าของกำลังจะลากตัวมันขึ้นรถ เจ้าด่างกลับขัดขืนสุดชีวิต มันเห่าเตือนเสียงหลงด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ทันใดนั้นมันกระโดดพุ่งตัวลงไปในหลุมดิน แล้วฝังคมเขี้ยวลงบนคอของงูเห่าตัวเครื่อง ที่กำลังชูคอแผ่แม่เบี้ยเตรียมเลื้อยออกมา แรงสะบัดของเจ้าด่างทำให้เห็นรังงูเห่าที่ซ่อนอยู่ใต้ฐานศาลพระภูมิ ซึ่งพวกมันกำลังมุ่งหน้าตรงไปยังหน้าต่างบ้าน ที่มีเปลของลูกน้อยวัยเพียงสามเดือน นอนหลับอย่างไม่รู้เรื่องราวอยู่ เจ้าของบ้านถึงกับเข่าทรุดน้ำตาไหลนองหน้า เมื่อรู้ว่าสิ่งที่เขาเคยมองว่าเป็นการทำลายข้าวของ คือความพยายามอย่างสุดชีวิตของหมาผู้ซื่อสัตย์เพื่อปกป้องลมหายใจของคนในบ้าน เจ้าด่างไม่ได้ขุดดินเล่น แต่มันยอมแลกชีวิตเพื่อเปิดโปงภัยเงียบที่เกือบจะพรากแก้วตาดวงใจของเขาไปตลอดกาล ซึ่งภาพสุดท้ายที่เจ้าของเห็น คือภาพเจ้าด่างที่ยืนจ้องมองเปลเด็กด้วยแววตาแห่งความจงรักภักดี ก่อนจะล้มตัวลงนอนเฝ้าข้างหน้าต่างนั้นไม่ยอมไปไหนอีกเลย